ให้มีสุขภาพดีจากที่เป็นต้นไปจะสวดพุทธจงให้ทุกท่านได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีใจิตใจที่เข้มแข็งอยู่ในโลกนี้อย่างมีความภาสุขต่อไปโพชังโกสัติสังฆโตธรรมานังวิจโยตธา,าวิริยมปิติปสัสสทิโพชังกาจตธาบรี สมาโตเปกโปชังคาซาเตเตสัปทาสินามุนินาสมปทาคาตาภวิตาเบลีกาตาสังวัตันติอภิญญาญานิพานายะจะโบธิยาเอเตนะสัจวัจเจนโสุทิเตโหตุสัพปัา เอกสมิงสมเยนาโทบมคลานันจากสปังกิลาเนตุกิเตทิสวหโพจังเคสตาเทสยิเตจะตังอภินันติตวารโรคามุจิงสุตังกณีเอเตนะสัจวเจนะสทิเตโหตุสัพปทา เอกสมิงสมเยนาโทบกลานันจักกสปังกิลานีตุกิเตทิสวาโพจังเคสัตตาเทสยิเตจะตังอภินันทิตรวโรคามุจิงสุตังคเีเอเตนะสัจวัตเทนะสทิเตหตุสัพพธา E katatam raja bi keranyena bi lito chundate re natanye wa panapitoana saatrang sammo titoa ja abhatatam ha udha sithana so e tena sajawajena โสติเตโหตุสัพพธาปะนาเตจะอาปาทาทินันนัมปิมะเฮสิลังมัคคาทะอิเลสาวะปะทานุปาทิธัมมะตังเอเตนะสัจจวะเตนะโสติเตโหตุสัพพธา Sakatoa budharaatanang o sehang kudemang warrang dewa mansanang bud de je nassotina naan tu padaa sape Sakatoa tamaraatanang o sehang kudamang ปาลลาหูปะสะมานังธรรมาเตเชนาโสดินานาสันตุปัตวาสัพเพปยาหูปัสะเมนตุเตสักกตวาสังคารตนังโอสทังอุตมังวารังอาหุเนยยงปาหุเนยังสังฆเตเจนาโสดินา นาสันตุปาตวะสัพเพโรคาอุปัสสเมนตุเตสัพพทุทสัพพโศสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะหสเนียจันไรวันรรณยสัพพะตังสัพพะลาภังพุ่นตุเตระกันตุสละกันตุ ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปกเรโพธิเรตหิงตหิงตาธรรมธาในนับวันตุบูจิตาสทิงกรนเตตวิหารมันเดลียาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปกเรโพธิเรตหิงเตหิงตาธรรมนาในนับวันตุบูจิตาสดทิงกรนเตตวิหารมันเดลี Ya Thếo Tà Santi Vihara Sinh Ni Túpê Khere Bodhi Khere Tê Hing Tê Hing Ta Namada Ne Nambo pujita so Jita Zodin Gronte Dawi Hara Mandalé. Thiệt Chấp Cô